โพไซดอน มหาวิบัติเรือยักษ์
เรือโพไซดอน
เมื่อไหร่
วันนี้
ใช่ แล้วตอนไหน
น่า ฉันจะบอกพ่อนะ
ไงเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ดีครับ ดี
ฉันน่ะไม่ได้อยากทำให้ตกใจหรอกนะ
เราไม่ได้ตกใจหรอกครับท่าน
<laughs> คริสเตียน ถามจริงๆเป็นไปได้ไหมที่เธอจะเลิกเรียกฉันว่าท่าน มันทำให้ฉันรู้สึกแก่งักทุกที รู้ไหมฉันว่าเราตกลงกันไว้แล้วนะ
พ่อคะเราแค่นั่งด้วยกัน คนเราต้องนั่ง
นี่ลูกรักพ่อไม่ได้อยากจะทำตัวเรื่องมากอะไรหรอกนะแต่ว่าเราเคยคุยกันไปแล้วจริงไหม คือตามกฎแล้วเนี่ยลูกยังอยู่ในบ้านของพ่อและพ่อก็พ่อไม่สบายใจเลยที่พวกเธออยู่ในนี้กันลำพังสองคน
พ่อเหอะพ่อเห็นขนาดเรือนี่แล้วหรือยัง ไม่คิดบ้างหรือว่าเราจะหาที่หลบมุมได้ไม่รู้กี่ที่เพื่อจะทำอะไรอย่างที่พ่อคิดว่าเราอยากท
เจนนิเฟอร์ พ่อก็อยากจะขอให้
ำไม่หนูทนไม่ไหวแล้วกับน้ำเสียงแบบนี้รู้ไหม ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ
นี่เธอทำแบบนี้กับนายหรือเปล่า
ผม
โอ้โอ้ขอโทษค่ะ
โอ้ ไม่ผมต้องขอโทษเลย
คือฉันกำลังมองหาห้องครัวเนี่ย
ผมว่าแขกไม่ควรเข้าไปยุ่มย่ามนะฮะ
ฉันเป็นคนชอบแหกกฎเนี่ย
ล็อบบี้สวยดีจริงมะ
ใช่
คุณเพิ่งมาตรงนี้เป็นครั้งแรก
อืม
สงสัยคุณคงพลาดช่วงพาทัวร์แน่เลย แต่ตอนขึ้นเรือมาก็ต้องผ่านตรงนี้นี่นา เปล่าอ่ะ ออกประตูนั่นไปก็เป็นทางเดินขนของคุณเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปจนสุด
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
นี่ผมเองนะ ช่วยโทรมาหน่อยสิ เถอะน่า เฮ้ย <laughs> ผมกำลังอ้อนวอนคุณนะจริงไหม ผมอยากให้คุณ โทรหาตอนเที่ยงคืน ได้ไหมเพื่อวันเก่าๆไง บาย
นี่ คุณหลบอยู่แต่ข้างในห้อง เราตกลงกันแล้ว
ก็ทีวีมันเสียนี่ฉันอึดอัดรู้สึกมันจะเป็นบ้าในนั้น
มานี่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  มันแค่เลยนะ ผมอาจตกงานก็ได้นะรู้ไหม
ไม่ใช่ว่าฉันไม่สำนึกวาเลนไทน์ฉันแค่เบื่อมากจริงๆ
เอาละเอาละ หิวใช่ไหมต้องหิวแน่ๆเลย
ไส้จะขาดแล้ว
นี่เลยนะฟังนะฟังผมสิสัญญาซิว่าคุณจะไม่ออกมาอีก
อืม
มหาสมุทรเป็นแหล่งให้กำเนิดครั้งใหม่ของสิ่งมีชีวิต นับแต่มนุษย์เราผุดขึ้นมาจากห้วงน้ำเค็ม คนเรามองว่าน้ำเป็นโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ โพไซดอนเป็นเทพแห่งท้องทะเล เขาอาศัยอยู่บนพื้นสมุทรในพระราชวังปะการังประดับด้วยเพชรพลอย เพราะงั้นอะไรจะดีไปกว่าการที่เราฉลองการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการขี่ไปบนหลังของผู้เฒ่าเจ้าทะเล ขอให้ทุกท่านล่องนาวาอย่างราบรื่นในปีใหม่และในปีต่อๆไปครับ ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษขอเชิญทุกท่านพบกับโกลเรีย
Keep moving and moving and moving it. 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 Like this, like that, like this. Whoa. Can you feel the light? It's a full moon tonight. So bring your appetite. Feast on the mood, drink up the groove. Feel the bass in your bones. As the horns make you
25
ลง5,000
ขอเรียก5,000
พระพาสิหนุ่ม นายนี่ใจใหญ่จริงๆเลยนะ ที่รักขอเหล้าไอ้ลักกี้ไรลี่แก้วได้ไหมจ๊ะ มาที่นี่ก็แล้วกันนะจ๊ะ คืนนี้เลือดท่วมทะเลนะ
ขอเรียก5,000ค่ะท่าน
รู้ไหมว่าเงินในกองนั้นมากกว่ารายได้พ่อผมทั้งปีซะด้วยซ้ำ5,000ไปอีกหมื่น
ขอเรียก15,000
เวลาที่ผมมีความสุขที่สุดคือตอนถังแตก 20,000ไปเลย
เป็น20,000งั้นเลย เอาเป็น40,000ไปเลย
คิดถึงตอนเป็นนายกเล็ก
นายเคยชนะไหม
อีก40,000ของคุณค่ะ
ให้ตายชักมันขึ้นทุกทีแล้ว
เฮ้พ่อ
นายลูก
เราจะลงไปข้างล่าง
ขอให้สนุกนะนี่เจน
อะไรคะ
พอทีเถอะ พ่อเห็นนะนั่น
น้องแฝดเหรอพ่อก็
ลูกช่วยติดกระดุมอีกเม็ดได้ไหม
ผู้ห้าเลยเหรอพ่อ
โอ้โหพระเจ้า
หมดหน้าตัก
ผมขอหมอบ
I'll never let you go, so never let me go. I will be your journey and you will be my road.
โอ้โอ้อ้าวหนูไม่เป็นไรนะ
ครับผมขอโทษ จะจ่ายเท่าไหร่ครับค่าเกม
ไม่รู้สิคิดว่าเท่าไหร่
ขอเดานะลูกกำลังทำธุระอยู่และชิปพวกนั้นก็กระโดดมาอยู่ตรงหน้า
เป็นเพราะผมเดินไม่มองทางเองล่ะฮะ
มาเถอะลูกรักไปกัน ขอโทษด้วยเรื่องนั้นนะคะ
ไม่มีปัญหา
นี่ถ่าย